สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่อง J&A Channel USA นะคะ สวัสดีพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ สำบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะพี่น้องจ๋า มานั่งเฮ็ดคลิปเว้าคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้อง พี่น้อง จะเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ จักเกิดอิหยังขึ้นอยู่บ่อยู่ ก็คิดอยากเปลี่ยนชื่อซื่อๆ นี่พี่น้อง โดยที่ว่าบ่ได้ทำการบ้านมาเลยพี่น้อง ว่าอยากได้ชื่ออิหยังจั่งซี้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของมักชื่อใดกันแน่ สิเอาชื่อใดกันแน่นะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาเปลี่ยนชื่อช่องพี่น้อง เปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนกลับไปกลับมา กลับไปกลับมา กลับไปกลับมา เอาชื่อใดก็บ่มัก เอาชื่อนี้ก็บ่มัก เอาชื่อนั้นก็บ่มัก เปลี่ยนชนิดที่ว่า ข้อยก็บ่ฮู้ว่าข้อยเปลี่ยนไปกี่รอบอะพี่น้อง จนยูทูบมันบ่ให้ข้อยเปลี่ยนนะ มันล็อกข้อยเลย มันบ่ให้ข้อยเปลี่ยนนะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิเปลี่ยนแต่ทีแรกไงพี่น้อง คิดอยากสิเปลี่ยนก็เปลี่ยนซื่อๆ นี่พี่น้อง บ่ได้ว่าเฮ็ดการบ้านมาเลยว่าเจ้าของสิเอาชื่อใดกันแน่จั่งซี้นะ เปลี่ยนจนว่าพี่ยูบ่ให้เปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ สรุปแล้วก็ได้มาเป็นสาวไทยในอเมริกา 149 เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เนาะ ชื่อช่องข้อยมันก็สิเป็นชื่อนี้เด้อจ้ะตอนนี้ เพราะว่าจนกว่าว่าพี่ยูเพิ่นสิให้ข้อยเปลี่ยนนะจ้ะพี่น้อง ก็จั่งสิเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิใช้ชื่อนี้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะมันเปลี่ยนบ่ได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนกลับไปกลับมาหลายรอบหลายนะพี่น้อง ข้อยก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าข้อยสิเอาชื่อใดจั่งซี้นะพี่น้อง ชื่อก่อนหน้านั้นที่ข้อยชื่อช่องก็ว่า J&A Channel USA นะ มันเป็นชื่อที่ว่าข้อยบ่ได้ตั้งใจจะเอาชื่อนั้นอยู่แต่ทีแรกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เผอิญว่าข้อยเปิดช่องใหม่ๆ นะพี่น้อง ข้อยยังคิดชื่อช่องบ่ออกนะ ข้อยกะว่าข้อยสิมาเปิด ข้อยสิมาเปลี่ยนทีหลังนะพี่น้อง ข้อยก็เลยไปเอาชื่อลูกข้อยมาใส่เป็นชื่อช่องไปเลยจั่งซี้นะพี่น้อง ที่ไปที่มาที่ว่า J&A จั่งซี้นะ มันก็เป็นชื่อลูกข้อยเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ข้อยก็เลยคิดว่าข้อยน่าจะหาชื่อที่ว่าแบบที่ว่ามันเป็นแบบโตข้อยอีหลีนะพี่น้อง มาใส่ดีกว่า เพราะว่าชื่อ J&A เนี่ยข้อยก็บ่ได้มักดอกพี่น้อง แต่ว่าตั้งไปก่อนนะพี่น้อง แบบว่า ตอนนั้นก็เลยคิดเห็นแต่ลูกหั้นนะจ้ะ เลยได้เอาชื่อลูกไปใส่เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อใดพี่ยูเพิ่นให้ข้อยเปลี่ยน ข้อยก็สิกลับไปเปลี่ยนอีก ไปเปลี่ยนใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าชื่อสาวไทยในอเมริกามันก็ยัง ข้อยก็ยังบ่ทันได้มักอยู่พี่น้อง ข้อยรู้สึกว่ามันแบบ มันหลายเกินไปนะ คนใช้หลายเกินไป มันหาชื่อข้อยบ่พ้อพี่น้อง <laughs> ประเด็นคือหาชื่อข้อยบ่พ้อ หาช่องข้อยบ่เจอจั่งซี้ล่ะจ้ะ ข้อยก็เลยเดี๋ยวไปคิดอีกรอบหนึ่งก่อนว่าจะเอาชื่อใดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดมันให้เปลี่ยนมื้ออื่นก็สิเปลี่ยนใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าชื่อที่ลงไปนี่ก็ยังบ่ทันได้มัก ข้อยก็บ่คิดว่าเพิ่นสิล็อกข้อยเนาะ <laughs> ข้อยก็บ่ได้คิดตรงนั้นนะ ก็คิดแต่ว่ามันเปลี่ยนได้ข้อยก็เปลี่ยนเอา เปลี่ยนเอาอยู่หั้นล่ะ เปลี่ยนชื่อนี้ก็บ่มัก เปลี่ยนชื่อนั้นก็บ่มัก สุดท้ายโดนล็อกซ้ำ ก็ยังว่าพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเล่าสู่ฟังว่า ถ้าผู้ใดสิเปลี่ยนชื่อช่องก็ให้คิดชื่อช่องก่อนเด้อจ้ะเด้อ จั่งไปเปลี่ยนนะ อย่าสิคือข้อยโดยที่ว่าคิดอยากสิเปลี่ยนก็เปลี่ยนโดยที่ว่าบ่ได้คิดชื่อช่องมานะพี่น้อง พิมพ์ลงไปแล้วก็บ่มักก็ลบถิ่ม พิมพ์ไปแก้ไขอยู่ตลอดตลอดจั่งซี้นะ พี่ยูเพิ่นก็สิว่า อ้าว เจ้าของช่องหรือว่าช่องโดนแฮ็กจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ลาวก็เลยล็อกข้อยไว้เฉย <laughs> เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดการบ้านเรื่องชื่อมาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบว่า มันก็เป็นแนวนี้ล่ะจ้ะ อีกเรื่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง เรื่องที่ว่าเดินเรื่องเอาแม่มาต่างประเทศนี่จ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าง่ายง่ายเด้อเรื่องเอาแม่มา บางคนเพิ่นก็ว่ายากยากเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็เลยบ่ฮู้ว่าสรุปแล้วมันง่ายหรือมันยาก <laughs> เพราะข้อยก็บ่ได้เดินเรื่องเอาแม่กับพ่อมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่ข้อยเพิ่นเสียแล้วนะ ส่วนพ่อก็เฒ่าแล้วมาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็มีแต่ฟังหลายๆ ทางมาเนาะจ้ะเนาะ คนผู้เพิ่นง่ายก็ง่ายง่าย คนผู้เพิ่นยากเฮ็ดจั่งใดก็บ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเกิดจากอิหยังมันคือง่ายคนนี้มันคือยากคนนั้นเนาะ ก็มา ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้ก็ตอบข้อยได้เด้อจ้ะเด้อ ใต้คลิป ข้อยบ่มีความรู้ดอกจ้ะ ข้อยก็อยากรู้ แต่ว่ามันก็มีแค่สองอย่างแค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ง่ายกับยากเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ เพราะว่าหมู่พวกข้อยเพิ่นก็ว่าง่ายๆ จั่งซี้นะ แต่ข้อยไปเบิ่งยูทูบหลายๆ ช่องเพิ่นก็ว่ายากจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ฮู้ว่าสรุปแล้วมันง่ายหรือมันยากเนาะ <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุที่มันยากเนี่ยมันเกิดจากอิหยังนะพี่น้อง หมู่ว่าปกติน่ะ ถ้าวีซ่าเดินเรื่องวีซ่าพ่อกับแม่มานี่ ส่วนมากเขาจะให้ผ่านส่วนมากนะ เพราะว่าพ่อกับแม่น่ะอายุมากแล้ว บ่สามารถที่จะรอได้ 5 ปี 6 ปี วีซ่าจั่งสิผ่านจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าข้อยเห็นหลายๆ คนเพิ่นก็ว่ายากแฮง ยากอีหลีพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องช่องเจ้าของกับเรื่องวีซ่าเอาพ่อกับแม่มาเนาะจ้ะเนาะ สองเรื่องอยู่ในคลิปเดียวกัน <laughs> พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ เนาะค่ะ คลิปนี้มันก็จะยาวเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ